ขอความ นอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัยนมัสการเพื่อนสาธมิกทุกรูปด้วยความเคารพเจริญธรรมท่านผู้ร่วมบนเวทีอภิปรายแห่งนี้ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์วสิทธิ์เดชกุญชรและพี่น้องต่างศาสนิกแต่มีจิตวิญญาณเดียวกันก็คือความรักในเพื่อนมนุษย์อันนำไปสู่สันติภาพแห่งโลกอันเริ่มมาจากสันติสุขส่วนตัวนำไปสู่สันติภาพส่วนรวมทุกชีวิต ขอให้กำลังใจพี่น้องมุสลิมที่มานั่งอยู่บนเวทีนี้เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ท่านกำลังบำเพ็ญถือศีลอดซึ่งจริงๆพุทธศาสนาก็มีแนวร่วมมุสลิมคริสต์และศาสนาอื่นๆก็คือเราถือศีลอดเหมือนกันศาสนาพุทธนี่ถือศีลอดปีละประมาณห้าสิบสองวันคือทุกวันพระถือศีลแปดอดอาหารตั้งแต่เที่ยงแล้วไปจนถึงพระอาทิตย์ขึ้นอันนี้ถือว่าเรามีสัจธรรมสากลร่วมกันก็คือมีความอดทนอดกลั้นแต่นี้เมื่อสักครู่นี้คุณแทนคุณได้ตั้งคำถามว่าหลักอะไรนะที่ทำให้โลกขาดสันติสุขโลกเร่าร้อนดังที่เป็นอยู่ในขณะนี้ตอบได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวว่าหลักแห่งกิเลสหลักแห่งความเห็นแก่ตัวนะและถ้าจะถามต่อไปว่าหลักอะไรที่นำโลกไปสู่สันติสุขนำโลกไปสู่ความสงบร่มเย็นและความไม่เร่าร้อนก็คือเพลงที่เราเปิดวนแล้ววนอีกอยู่ในงานนี้ไงเสือพีเพราะป่าปรกและป่ารกเพราะเสือยังดินเย็นเพราะหญ้าบังและหญ้ายังเพราะดินดีนะอาจจะไม่ครบคำต่อคำมานะแต่เนื้อหาสาระโดยรวมประมาณนี้คือหมายความว่าการที่เรามีจิตสำนึกใหม่จิตสำนึกแห่งความตระหนักรู้ในคุณค่าของชีวิตอื่นไม่น้อยไปกว่าชีวิตของตนถ้าเราเห็นว่าคนอื่นชีวิตอื่นแม้ที่สุดชีวิตเสือซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นชีวิตชีวิตของสัตว์สัตว์ร้ายตามความหมายของเราโดยทั่วไปเนี่ยแต่พอเราได้มีโอกาสมาดูสารคดีที่ฉายอยู่เป็นระยะมาดูภาพซึ่งตั้งอยู่ในจุดต่างๆเนี่ยเราพบว่าเสือที่วัดป่าหลวงตามหาบัวเนี่ยนะอาตมาคิดว่าเป็นเสือที่ทำให้ทัศนคติของคนเนี่ยที่มองว่าเสือเป็นสัตว์ร้ายเนี่ยเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลยทีเดียวเนาะเพราะว่าสิ่งที่เสือแสดงออกมาเนี่ยกลับกลายเป็นสัตว์ที่มีความน่ารักโดยประการทั้งปวงจริงๆร้ายหรือไม่ร้ายเนี่ยไม่ได้อยู่ที่เราเป็นอะไรแต่มันอยู่ที่ว่าเราทำอะไรชีวิตคนเราในโลกนี้เนี่ยจะร้ายหรือจะดีไม่ได้อยู่ที่ว่าเป็นอะไรแต่อยู่ที่ทำอะไรความสำคัญมันอยู่ที่ทำมากกว่าอยู่ที่เป็นนะนะอย่างกรณีวัดป่าหลวงตามหาบัวที่มีเสืออยู่ปัจจุบันนี้ประมาณเจ็ดสิบห้าตัวเจ็ดสิบหกตัวประมาณนี้มีธรรมะที่อยากจะฝากไว้เป็นแนวในการพิจารณาเพื่อการทำให้โลกนี้มีสันติสุขเพิ่มมากขึ้นอยู่ประการหนึ่งคือการทำอะไรก็ตามให้บรรลุความสำเร็จเนี่ยเราจะต้องเริ่มต้นมาจากหนึ่งเริ่มต้นมาจากเล็กๆอาจจะเริ่มต้นมาจากความเมตตาแทนที่จะเริ่มต้นจากตัณหาหรือความอยากก็ได้ทราบจาก พระอาจารย์จันทร์นะนะเจ้าอาวาสวัดหลวงตามหาบัวซึ่งท่านมานั่งอยู่ในที่นี้ท่านเล่าให้ฟังว่าเสือจำนวนเจ็ดสิบห้าตัวที่มีอยู่ณปัจจุบันนี้จริงๆเริ่มมาจากเสือสตาฟไม่ตายเพียงตัวเดียวอะคือหมายความว่าเขาสตาฟเสือตัวเล็กๆไม่ใหญ่นักอะตัวหนึ่งแต่เสือตัวนั้นไม่ตายอะสุดท้ายเขาก็เลยเอาเสือนั้นมาถวายพระโปรดสังเกตนะอะไรอะไรที่เป็นส่วนเหลือส่วนกากส่วนเดนนะหรือส่วนที่อาจจะหมดสภาพแล้วเนี่ยก็จะมาถวายพระ <laughs> แต่บังเอิญพระนี่จะมีสภาพที่ดีอยู่ประการหนึ่งก็คือจะสามารถแปลทุกข์เป็นธรรมแปลร้ายเป็นดีปรากฏว่าพระท่านก็สามารถที่จะนำเสือสตาฟไม่ตายเนี่ยเอาไปฟื้นฟูชีวิตสัตวแพทย์ก็เอาไปเยียวยารักษาสามเดือนเอาไปเอ็กซเรย์ไปทำประวัติสุดท้ายก็ส่งกลับมาวัดเสือก็มีลูกมีหลานนะแล้วก็คนอื่นได้ยินได้ฟังว่าที่วัดแห่งนี้นำเสือที่รอดตายเนี่ยมาเยียวยาสภาพก็นำเสืออื่นๆไม่ว่าจะเป็นทหารตชดนะคนเดินป่าหรือชาวเขาอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่นำเสือเนี่ยมาถวายที่วัดซึ่งก็เป็นเรื่องแปลกมากจากเสือสตาฟไม่ตายตัวหนึ่งทำให้มีเสือเพิ่มขึ้นเป็นสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวจนถึงแปดตัวในที่สุดท่านเจ้าอาวาสท่านก็เลยทำกรงนะดูแลให้มันอยู่ในกรอบในขอบเขตพอสมควรนะเป็นการแบบคือเป็นการเริ่มต้นแบบชนิดที่เรียกว่าเริ่มต้นจากความเมตตาตรงจุดนี้เป็นจุดที่อยากจะตอบคำถามของคุณแทนคุณหรือหนุ่มอี้สักนิดหนึ่งว่าอย่างกรณีวัดหลวงตามหาบัวที่เป็นอยู่เนี้ยอาตมาว่าเป็นรูปแบบกรณีศึกษาเป็นกรณีตัวอย่างที่ทำให้เราได้รับรู้ว่าการที่เราจะทำอะไรสักอย่างใดอย่างหนึ่งจนเข้าตากรรมการโลกประจักษ์โลกรับรู้และเริ่มชายตามองเนี่ยไม่ใช่เริ่มต้นจากอะไรใหญ่ๆเยอะๆนะเริ่มต้นจากเล็กๆจากน้อยไปหามากนะที่เขาบอกว่าอะไรนะคนไทยทำอะไรแบบเริ่มจากใหญ่ไปหาเล็กแต่คนเจ๊กเริ่มจากเล็กไปหาใหญ่อะ <laughs> อะไรทำนองนี้เป็นต้นกรณีเช่นนี้เนี่ยเป็นการเริ่มจากความเมตตาที่อยากจะช่วยสัตว์ที่ไม่มีทางไปเนี่ยให้สามารถมีชีวิตอยู่รอดได้กระทั่งในที่สุดก็สามารถมีการรองรับเสือจำนวนที่มากขึ้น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 จนกระทั่งบัดนี้เจ็ดสิบห้าตัวและยิ่งไปกว่านั้นก็คือว่ายังมีสัตว์ประเภทอื่นจะมีกระบือนะจำนวนหลายร้อยตัวปัจจุบันนี้นำมาอยู่ใต้ใบบุญของวัดแล้วก็มีเก้งมีกวางมี มีหมูมีอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่เถอะที่ว่าเป็นสัตว์นี่พูดก็พูดเถอะนะจริงๆเนี่ยการเลี้ยงสัตว์เนี่ยไม่ใช่หน้าที่ของพระด้วยซ้ำไปในจุลศีลมัชฌิมศีลมหาศีลเนี่ยถึงขนาดบอกเลยทีเดียวว่าการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงโดยประเภทต่างๆเนี่ยนะไม่ถูกต้องตามหลักจุลศีลมัชฌิมศีลมหาศีลแต่ในกรณีที่เป็นอยู่เนี่ยเป็นเรื่องของการตกกระไดพลอยโจรและอาตมาก็อยากจะฝากบอกไว้ว่าสิ่งที่จะต้องทำให้โลกดำเนินการไปได้เนี่ยคือสิ่งที่เราจะต้องทำด้วยความเมตตา ต่อไปถ้าเกิดว่ามีองค์กรมีหน่วยงานของภาครัฐใดๆก็แล้วแต่มารองรับในส่วนนี้ก็น่าจะทำให้พระท่านผ่อนเผาบรรเทาทุกข์จากการที่จะต้องไปดูแลสัตว์ซึ่งบางทีมันอาจจะพยศเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ได้ดังที่เราเรียกว่าสัตว์หน้าขนแต่อย่างไรก็ตามอาตมาได้ฟังจากท่านเจ้าอาวาสเมื่อสักครู่นี้เล่าให้ฟังเป็นธรรมะ ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าท่านเคยเห็นเสือพิการไหมท่านเคยเห็นเสือขาเป๋ไหมท่านเคยเห็นเสือที่ไม่มีความองอาจพึงผายผ่าเผยไหมไม่เคยเห็นเรามักจะได้ยินว่าอดยังเสือดีกว่าอิ่มยังหมาหมายความว่าเสือเนี่ยมันจะอยู่ในสภาพใดก็ตามมันก็จะมีความองอาจพึงผายผ่าเผยสมกับความเป็นเสือเจ้าอาวาสวัดป่าวัดหลวงตามหาบัววัดป่าหลวงตามหาบัวเล่าให้ฟังว่าเสือเนี่ยถ้าเกิดมาพิการเนี่ยแม่กินเลยนะจะบอกให้นะแม่จะไม่ยอมให้ลูกพิการเนี่ยเกิดมาเนี่ยมีความพิการอยู่ในร่างของเสือเพราะว่าเสือเนี่ยเป็นผู้ล่าถ้ามันอ่อนแอมันไม่แข็งแรงเนี่ยมันจะไม่มีสภาพเป็นผู้ล่าแต่มันจะกลายเป็นสภาพเป็นผู้ถูกล่าอันนี้คือคำตอบจากผู้มีประสบการณ์ด้านเสือก็เลยอยากจะบอกกับพวกเราณจุดนี้ว่าเป็นไปได้เนี่ยเราควรจะต้องเรียนรู้ ความเป็นครูจากสิ่งจากสัตว์จากคนและน้อมสำนึกว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเป็นครูสอนเราทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะอยู่ในโลกนี้อย่างพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันสรุปจากคำถามกลายเป็นคำตอบในช่วงสุดท้ายประมาณสักสิบนาทีช่วงแรกนี้บอกกล่าวกับพี่น้องว่าเราจะต้องมีสำนึกแห่งความเมตตาลดละความเห็นแก่ตัวดังมีปรากฏในพระไตรปิฎกว่าอัตตะปัญญาอสุจีมนุสสาแปลว่ามนุษย์ผู้มีปัญญาเห็นแต่ประโยชน์ส่วนตนเป็นคนอสุจิดังมีปรากฏในพระไตรปิฎกอัตตะปัญญาอสุจีมนุสสาแปลว่ามนุษย์ผู้มีปัญญาเห็นแต่ประโยชน์ส่วนตนเป็นคนอสุจิที่โลกเราเร่าร้อนวุ่นวายไม่เป็นสันติสุขทุกวันนี้เพราะความเห็นแก่ตัวหลวงปู่สวนโมกพูดไว้ดีมากเลยทีเดียวว่าความเห็นแก่ตัวน่ากลัวนักความเห็นแก่ตัวน่ากลัวที่สุดการออกไปจากความเห็นแก่ตัวเนี่ยจนกระทั่งทุกวันนี้อย่างวัดป่าหลวงตามหาบัวเนี่ยพยายามที่จะทำเพื่อการขยายพื้นที่ให้ป่าที่เสือจะมีชีวิตอยู่รอดได้เนี่ยกว้างใหญ่ขึ้นเป็นห้าร้อยไร่แล้วก็จะเป็นกว้างขวางมากไปกว่านั้นเพื่อรักษาสภาพนิเวศที่เหมาะสมกับการดำรงอยู่ของเสือคนถามท่านว่าหลวงพ่อเลี้ยงเสือเหนื่อยไหมเมื่อกี้เนี่ยหลังเวทีหลวงพ่อตอบว่าเลี้ยงเสือไม่เหนื่อยหรอกเลี้ยงเสือไม่เหนื่อยหรอกแต่เวลาเราให้เสือมาเลี้ยงเราสิเราเหนื่อยอาตมาว่าคำพูดนี้เป็นคำพูดที่แสดงถึงความเป็นปราชญ์ความเป็นผู้รู้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวคือการเป็นผู้ให้ไม่เหนื่อยหรอกแต่การเป็นผู้รับนี่สิเหนื่อยอันนี้ฝากไปคิดต่อนะเดี๋ยวจะไปกินเวลาของท่านผู้รู้ท่านอื่นต่อไปหวังว่าพี่น้องของเราคงจะได้รับประโยชน์ในส่วนนี้และน้อมนำไปสู่การพินิจพิจารณาเพื่อเรียนรู้ที่จะเป็นผู้ให้เรียนรู้ที่จะเป็นผู้เลี้ยงเสือแล้วสามารถทำให้เสือซึ่งมีสภาพเป็นสัตว์ดุร้ายเนี่ยกลายสภาพเป็นสัตว์ที่มีความเชื่องและมีความน่ารักได้เสือที่ว่านี้ คุณอี้แทนคุณบอกแล้วว่าไม่ได้หมายถึงเสือสี่เท้าอย่างเดียวอาจจะหมายถึงเสือคือกิเลสในจิตใจของเราถ้าเราสามารถทำเสือให้มีสภาพเป็นสัตว์ที่น่ารักมากกว่าน่าร้ายเชื่อว่าโลกนี้จะดีกว่าที่เป็นอยู่อย่างแน่นอนเจริญธรรมสาธุ
สาธุครับลำดับต่อมาครับขอเรียนเชิญคุณพ่อแอนโทนีวรยุทธกิจบำรุงครับได้สะท้อนในมุมมองของคริสตศาสนาซึ่งความรักความเมตตานั้นเป็นอัปอัปมัญญาคือไม่มีที่สุดไม่มีประมาณเช่นเดียวกันในมุมมองนี้ครับจะช่วยทำให้เกิดสันติภาพสันติสุขได้อย่างไรครับ
ครับกราบสวัสดีพระเดชพระคุณท่านและก็คณะวิทยากรทุกท่านนะครับ